อาหารปลอดภัยคือรากฐานของสุขภาพ และเป็นโอกาสสร้างรายได้ที่มั่นคง ประเทศไทยขับเคลื่อนแนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ผลักดันสินค้าเกษตรคุณภาพสูงที่ได้มาตรฐานสากล เพื่อผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยหนึ่งในความภาคภูมิใจของเกษตรกรภูเก็ต คือโกปาน นายปวลิต ราชลักษณ์ เจ้าของแพโกปานป่าหลาย หนึ่งในสมาชิกองค์กรชุมชนประมงพื้นบ้าน วิสาหกิจชุมชนประมงชายฝั่ง และการท่องเที่ยวบ้านป่าหลายจังหวัดภูเก็ต ผู้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ต และการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ได้รับความนิยมจากทั้งในและต่างประเทศ จากเกษตรกรผู้ยืนหยัดพัฒนาตนเอง จนปัจจุบันเปรียบเสมือนปราชญ์ชุมชน ที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านการทำกระชังกุ้งมังกร และปลาช่อนทะเล แบบเกษตรปลอดภัยสู่คนรุ่นใหม่ ควบคู่กับความสำเร็จของกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ต อาหารทะเลคุณภาพระดับโลก และซาซิมิปลาไทยที่ผ่านนวัตกรรมการเพาะเลี้ยง และแปรรูปอาหารอย่างปลอดภัย
ตอนนี้กำลังทำสถานที่เราทำเป็นแหล่งเรียนรู้ที่กลางทะเล แล้วก็เป็นทาง คณะอาจารย์ให้ผมไปเป็นวิทยากรที่สอนโรงเรียนตามที่โรงเรียนต่างๆตอนนี้เราไม่ใช่แต่มีกุ้งมังกรมีปลาพื้นบ้านของเราคือปลามงครับมีปลามงมีปลาหางแข็งมีปลาช่อนทะเลเป็นหลัก อันนี้จะสร้างมูลค่าเรื่องหนึ่งการแปรรูป เรื่องอาหาร ให้เป็นอาหารท้องถิ่นตามบ้านเราเหมือนกุ้งมังกร เราก็แปรรูปเราไม่ต้องยกระดับให้มันขึ้นสูงจนเอาให้อยู่ราคาที่แต่ต้องได้ก็เป็นกุ้งมังกร น้ำชุบยำกุ้งมังกรอย่างเช่นน้ำชุบยำกุ้งมังกรจากกุ้งมังกรเป็นอบชีสมาเป็นชุบยำกุ้งมังกรได้กุ้งมังกรผัดเม็ดมะม่วงได้แล้วก็ปลาช่อนทะเลจากเมื่อก่อนเราแกงส้มได้เดี๋ยวนี้เราทำเมนูคือปลา ซาซิมิและก็เป็นปลา สเต็ก lemon sauce ไอ white sauce ของแล้วก็ประมงปกติเราก็เผาแล้วก็นี้นี่ทำซาซิมิได้มันบางแข็งเราเป็นจากปลาราคา100 บาทจาก10เป็น100ตอนนี้เราก็ทำได้แล้วก็ ยกระดับแต่ว่าถ้าขึ้นห้างเรายอมรับแล้วว่าปลาบ้านปลาไทยเราสู่ตลาดโลกความเป็นไปได้อยู่ประมาณเกือบ 80-90 ครับผมดีลกับเชฟญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ
ทั้งหมดนี้ไม่เพียงสร้างรายได้และชื่อเสียงให้กับเกษตรกรไทย แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ถ่ายทอดต่อให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ และประชาชนทั่วไปนำไปต่อยอดการผลิตอาหารที่ปลอดภัย สร้างมูลค่าเพิ่ม จากอาหารพื้นบ้านสู่สินค้าพรีเมียม และนี่คือพลังแห่งการพัฒนาที่นำพาเกษตรกรไทยก้าวไกลอย่างยั่งยืน นวพันธ์ พรายพันธ์ สวท.ภูเก็ต รายงาน